อุปกรณ์คล้ายกับนาฬิกาข้อมือข้อมือพัฒนาขึ้นโดยบริษัทสกิโนสที่ก่อตั้งโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชินชุนะครับ อุปกรณ์นี้มีเซ็นเซอร์วัดความชื้น วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เซ็นเซอร์ตรวจจับเหงื่อ วิเคราะห์การเคลื่อนที่และวัดอุณหภูมิของร่างกาย หน้าที่หลักของอุปกรณ์ก็คือวัดระดับภาวะขาดน้ำของผู้ที่สวมใส่ ถ้าพบความผิดปกติก็จะส่งสัญญาณเตือนให้หยุดพักและดื่มน้ำได้ทันเวลา อุปกรณ์นี้ยังสามารถส่งข้อมูลสุขภาพของผู้สวมใส่ผ่านทางบลูทูธทำให้คนที่อยู่ทางไกลช่วยติดตามสภาพร่างกายของผู้สวมใส่ได้ด้วยครับ หลังจากเมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาคนจำนวนมาก เสี่ยงเกิดภาวะขาดน้ำเนื่องจากหลายคนเสียเหงื่อไปประมาณ สี่ถึงห้า ลิตร แต่ดื่มน้ำเข้าไปเพียง หนึ่ง ลิตรเท่านั้นครับ ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรญี่ปุ่นระบุว่าสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม มีเกษตรเกษตรกรป่วยเป็นโรคลมแดดจนต้องเข้าโรงพยาบาลสูงถึง สองร้อยเก้า คนด้วยกัน